สวัสดีค่ะปานะคะ วันนี้นะคะปาก็มีเคล็ดลับนะคะสำหรับสาวๆที่ถามกันมาเยอะว่าพี่ปาใช้ครีมอะไรทาผิวนะคะปาเนี่ยเป็นคนที่มีปัญหานะคะ เรื่องข้อศอกดำนะคะตาตุ่มแห้งกร้านนะคะ หรือว่าจะเป็นเกี่ยวกับพวกสะโพกนะคะที่มีรอยแตกลายนะคะ เพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยปาเป็นคนตัวค่อนข้างอ้วนนะคะ ก็เลยแบบพอลดน้ำหนักเนี่ยก็จะมีปัญหาเรื่องตรงนี้นะคะ ก็สรรหาใช้มากมายเลยนะคะ ก็ไม่เกิดผลนะคะ จนปาได้มาเจอผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งนะคะ ดีมากๆนะคะ แล้วก็ใช้มาได้แค่สองเซตแล้วนะคะ ดีขึ้นเลยนะ จะบอกว่า work มากเลยนะคะ ก็เป็นตัวนี้เลยนะคะที่ปาใช้อยู่นะคะ เป็น Super White Body Set นะคะ เซตแก้ขาลายท้องลายนะคะ หรือว่าจะเป็นคนที่ดำกรรมพันธุ์นะคะ สีผิวไม่สม่ำเสมอนะคะ ก็สามารถใช้ได้นะคะ คนที่มีปัญหาเรื่องอาน้ำเหลืองนะคะ ก็คนที่แบบพอคนที่เขาเป็นน้ำเหลืองไม่ดีใช่ไหมคะ เวลาที่เขามีแผลนะคะ ก็จะทำให้ผิวของเขาเนี่ยเป็นจุดด่างดำตามตัวนะคะ เจ้าตัวนี้นะคะก็ช่วยได้นะคะ และจะบอกว่าในเซตนี้ของเขานะคะ มีทั้งหมดสามตัวด้วยกันนะคะ เดี๋ยวปาจะเอามาให้ดูนะคะว่ามันมีตัวอะไรบ้างนะคะ อ่า นี่เลยนะคะ ในหนึ่งกล่องของเขานะคะ ก็จะมีตัวนี้นะคะ เป็นเซรั่มนะคะ เซรั่มนี้นะคะเขามีสารสกัดนะคะ จากสเต็มเซลล์นาโนนะคะ กับวิตามินซีนะคะ นี่เลยทำให้ผิวของเรานะคะ กระจ่างใสได้แบบ work มากๆนะคะ แล้วก็อีกตัวนึงนะคะจะเป็นอ่า body cream นะคะ ตัวนี้นะคะก็มีสารสกัดนะคะจากสเต็มเซลล์นาโนนะคะ ผสมกับตัวนมแพะนะคะ นี่เห็นไหมสารสกัดน่าใช้มากเลยนะคะ แล้วก็เป็นตัว body mask อีกหนึ่งตัวนะคะ ตัวนี้ค่ะก็มีสารสกัดจากสเต็มเซลล์นาโนนะคะ กับเมล็ดองุ่นนั่นเองนะคะโหสามสามสามตัวนี้นะคะ ก็มีสารสกัดที่แตกต่างกันออกไปนะคะแล้วเขาก็มีหน้าที่ทำให้ผิวของเรานะคะขาวกระจ่างใสแล้วก็ทำให้ผิวของเราเรียบเนียนขึ้นนะคะสำหรับสาวๆที่หน้าท้องลายขาลายก็สามารถใช้ได้นะคะแล้วก็เห็นผลดีมากๆเลยนะคะ ก็นี่แหละค่ะเคล็ดลับนะคะในการดูแลผิวของปานะคะ ก็มาบอกเคล็ดลับนะคะว่าใช้นะคะเจ้าตัวนี้เลยนะคะ Super White Body Set ตัวนี้นะคะ ก็คือใช้เซตนี้นะคะ อยู่เลยนะคะ แล้วก็ไม่ต้องไปใช้ตัวอื่นเพิ่มเติมแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะปาก็มาบอกเคล็ดลับผิวสวยใสของปาได้แต่เพียงเท่านี้นะคะ ใครอยากสั่งซื้อนะคะ ก็รีบสั่งซื้อได้เลยนะคะ เพราะว่าเจ้าตัวนี้นะคะขายดีมากๆเลยนะคะ ก็หลายๆคนคงจะเคยเห็นนะคะใน Facebook นะคะ ก็รีบสั่งซื้อได้เลยนะคะ เดี๋ยวปาทิ้งช่องทางการติดต่อไว้ให้ในคลิปนี้ก็แล้วกันนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ต้องไปแล้ว สวัสดีค่ะ